สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์นะครับผมครับวันนี้ครับอยู่กันที่เพชรยนต์สาขา1สำนักงานใหญ่นะครับผมพามาดูกับเจ้าตัว Toyota Altis ครับ 1.6G ครับผมคันนี้ครับปี 2018 นะครับผม นี่ครับรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยครับผมรถสวยๆครับเดิมๆนะ คันนี้ครับเป็นรถเช่านะครับผมอดีตรถเช่านะครับผม สวยๆเดิมๆครับดูแลรักษาถึงแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เริ่มที่ในส่วนของด้านหน้าครับผมไฟหน้าครับเช่นเคยครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แบบนี้เลย เอ้ยเป็น multi reflector นะครับผมขอไปนะครับแบบนี้เลยครับผม กระจังหน้าเขาจะเป็น2ชิ้นนะครับนี่ครับ แบบนี้ครับ2ชั้นขอไปครับ2ชั้นนะครับผม ถัดมาครับมาดูกันตามตะเข็บรอยต่อแก้มนะครับนี่ครับ แนบสนิทแบบนี้ นะครับผม ในส่วนของล้อครับ ตัวนี้เป็นล้อเดิมนะครับ ผมขอบ16นะครับตัวนี้จะได้เป็นยางปี 23นี่ นี่ครับจะได้เป็นยางปี 23นะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม ต่อมาครับนี่ในส่วนของเพจVVTi ครับผมของตัวเครื่อง เป็นแบบนี้ตัวนี้กระจกข้างครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะในส่วนของตัวนี้ นะครับดูกันรวมๆนะครับผมกับ Toyota Altis ครับคันนี้ครับ นี่ครับตัว 1.6G ครับปี 18 นะครับผม ล้อหน้าครับเป็นดิสเบรกล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นโทนแบบนี้ครับ ตัวครอบต่างๆครับตัว รอยต่อครับ ระหว่างตัวรถกับกันชนหลังครับแนบสนิทแบบนี้นะครับ นี่ครับในส่วนของด้านหลัง นี่ครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะ กับตัว Toyota Altis ครับ 1.6G ดูด้านในกันสักนิดนึงครับผม นี่ครับในส่วนของด้านในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชสักนิดนึง ครับมาดูในส่วนของด้านข้างกันก่อนครับด้านข้างครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยตัวแผงผ้ากำมะหยี่ต่างๆครับเรียบร้อยครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับผม นี่นะครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับในส่วนของแผงผ้าด้านข้างครับตัวกิฟล็อกต่างๆนะครับนี่เนี่ยอยู่ครบเลย นี่ครับซ้ายขวานะ ให้ดูตรงใต้คานด้านล่างนิดนึงครับ หลังนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับรอยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับผมนี่นะแบบนี้นะเป็นสวยๆครับ อันนี้เดี๋ยวขอเช็คยางอะไหล่นิดนึงว่ามีไหม โอเคคันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราหาเติมเข้าไปให้ นะครับ นี่ครับให้ดู ในส่วนของรอยอาร์คต่างๆตัวถังนะครับผม นี่นะครับ ส่วนของตัวถังแบบนี้เลย เป็นอาร์คชัดๆนะครับผมเดิมๆ คันนี้ใครสนใจครับเดี๋ยวหายางอะไหล่ใส่ให้ครับไม่ต้องตกใจ ต่อมาครับนี่มาดูในส่วนของ ไฟท้ายกันสักนิดนึงครับอันนี้ด้านขวานะครับเดิมๆครับไทโกอิโตะครับผมเป็นไฟจากรถป้ายแดงนะครับผม นี่ครับ รอยอาร์คต่างๆครับผม นี่ครับ ชัดๆนะครับ ในส่วนของฝาท้ายครับเช่นกันน็อตไม่ขยับนะครับผมนี่ด้านขวานะ นี่ครับ แบบนี้นะ นี่ครับด้านขวา เดี๋ยวไล่เรียงไปสู่ด้านซ้ายนะตรงสักนิดนึงครับผมในส่วนของด้านซ้ายครับ นี่นะครับแบบนี้เลยครับ เดิมๆนะครับนี่ รวมถึงตัวน็อตครับนี่ครับน็อตเดิมไม่ขยับนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับไล่มาดูตามพวกเม็ดอาร์คต่างๆครับในซอกนะ นี่นะครับเดิมๆสวยๆครับ ตามด้วยไฟท้ายครับเช่นเคยครับไทโกโตะครับ เรียบร้อยครับในส่วนของด้านหลัง นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัว Toyota Altis ครับ 1.6G ถัดมาครับเดี๋ยวดูด้านในกันสักนิดนึงแล้วกัน เริ่มในส่วนตั้งแต่ในส่วนของ บานประตูครับผม แผงข้างครับแบบนี้นะครับผม แล้วก็ภายในครับ ภายในครับนี่ครับเบาะ สวยๆนะครับสะอาดสะอาดครับ ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับ ตัวเบาะจะเป็นประมาณนี้เลยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับเดี๋ยวขออนุญาตดู ด้านบนสักนิดนึงครับแผงด้านบนหลังคา นี่นะครับ สะอาดสะอาดนะครับผมเรียบร้อยเลย ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ ให้ดูกันแบบนี้ นะครับผมอันนี้แผงประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับค่อนข้างเรียบร้อยครับสำหรับตัว Toyota Altis ครับ 1.6G คันนี้ครับปี 18 ครับ เดี๋ยวมาต่อที่ในส่วนของด้านซ้ายสักนิดนึงครับผมด้านซ้ายอันนี้เป็นแผงประตูด้านซ้ายนะครับ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ ถัดมาครับนี่ ขอไล่มาเลย ด้านซ้ายนะครับผมนี่สังเกตที่ตัวน็อตนะครับผมนี่น็อตประตูนะไม่มีขยับนะครับผมน็อตเดิมๆแผ่นเพจนี่ครับอยู่ครบๆรวมถึงนี่ครับ น็อตประตูอยู่ครบครับไม่เคยแกะนะครับผมที่นี่ครับรับประกันครับเราไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับผม เล่มชำรุดสูญหายเราไม่เอามาขายนะครับผมแบบนี้ อันนี้ครับ ขออนุญาตให้ดูรอยเม็ดอาร์คสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านขวาสักนิดนึงแล้วกัน นะครับผม นี่เราไปดูกัน ด้านขวานะครับ ด้านขวาครับเป็นแบบนี้เลยแผงประตูครับผมเรียบร้อยปกติครับ ตัวนี้ครับตัวกระจกครับปรับออโต้1บานนะครับผม กระจกครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับผมตามด้วยปุ่ม push start นะครับผมตัวนี้นะ ถัดมาครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านนอกสักนิดนึงก่อน ส่วนของ น็อตครับนี่ครับน็อตไม่ขยับนะครับเช่นเคยครับด้านขวาครับให้ดูกันรวมทั้งเพจนะครับนี่ฮะยังอยู่ครบครับ นี่ครับหัวน็อตด้านล่างนะครับ ไม่ขยับนะครับนี่ให้ดูกันแบบนี้นะครับผม ส่วนภายในครับ แบบเดิมครับเป็นพวงมาลัย3ก้านครับมัลติฟังก์ชันนะตัวนี้ครับผม ภายในทั่วไปครับ ไม่เรียบร้อยครับไม่มีอะไรเสียหายนะดูเบาะครับเบาะ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ เข้าไปดูในส่วนต่างๆสักนิดหนึ่ง นี่ครับในส่วนของเครื่องเสียงครับพวกนี้ก็ทั่วไปครับเรียบร้อยสวยงาม ปุ่มแอร์นะครับผมนี่นะตัวสภาพครับจะพยายามเน้นสภาพที่มันปกตินะครับผมนี่นะ แบบนี้เลยตัวหัวเกียร์ต่างๆครับ ที่วางแก้วนะครับผม นี่นะครับ บังแดด ไฟต่างหน้าปกตินะครับ ไฟต่างแผนที่ครับผมเรียบร้อย เข้าตาเลย นี่นะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับผมใช้ได้ปกติ ถัดมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของไมค์กันสักนิดนึงนะครับผม ตัวนี้ครับไมค์อยู่ที่ 116,175 ครับผม เลขไมค์กันตรงๆนะครับแบบนี้ ถัดมา ตัวนี้มีอะไรบ้างเอ่ยดูในเกตสักนิดนึง นี่ครับเล่มคู่มือนะครับอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ ในส่วนของเจ้าของรถครับนี่ครับลำดับหนึ่ง นี่ครับรถมือสองของแท้ครับได้ไปครับ ที่นี่ครับคันรถสวยแน่นอนครับผมทุกคัน สบายใจได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด ดูในส่วนของห้องเครื่องสักครู่หนึ่งนะครับผม มาครับมาต่อในส่วนของภายในนะครับผมนี่ห้องเครื่องนะครับผมนี่ให้ดูภาพรวมหมดนะทะเบียนนี้ครับ8ไกเนน7562ครับผมไปครับ ในส่วนของด้านบนครับไล่ไปเลยนะครับผม แผ่นกันความร้อนครับอยู่ครบติ๊กเกอร์อยู่ครบครับผม มาดูที่ นี่ครับตะเข็บกับฝากระโปรงครับผม สวยๆครับ นี่ครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับผมใสๆครับไม่มีรอยขันนะครับ นี่ให้ดูภาพรวมกันเลย นะครับผม ไล่ไปเลยครับ นี่ครับหัวน็อตครับ ไม่มีขยับนะครับผม ถัดมาครับเดี๋ยวขอพาชมในส่วนของด้านหน้าครับนี่ตรงนี้แผง จิ้งหรีดครับไม่มีแตกไม่มีหัก หัวโช้คครับนี่ครับรอยอาร์คต่างๆครับ เห็นชัดเจนครับอยู่ครบครับ นี่ครับไล่มาที่คันหน้าเลยคันนี้ นี่ให้ดูไฟหน้าสักนิดนึงก่อนไหมครับ ไฟหน้าครับไทโคอิโตะนะครับผมนี่ไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับผมเป็นไฟจากป้ายแดง นี่แบบนี้เลยนะครับผมตัวคานเดิมๆครับสวยๆครับเรียบร้อยครับอันนี้ ขออนุญาตให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับในส่วนของรอยอาร์คต่างๆครับนี่ครับปั๊ม ABS อะไรพวกนี้ครับ นี่ครับ ไฟเดิมนะครับผมอันนี้รอยอาร์คต่างๆครับสวยๆครับอยู่ครบน็อตครับ เป็นไงครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ ในส่วนของห้องเครื่องครับ แห้งๆนะครับนี่ครับไม่มีเปียกไม่มีเยิ้มเลยนะครับผมนี่ คันนี้ครับไมล์ 101,000นะครับอย่างที่ได้ดูกันไปสักครู่นี้ครับ คันนี้ครับตั้งราคาไว้ที่ 439,000 บาทนะครับผมกับสภาพรถแบบนี้นะให้ดู ด้านบนอีกรอบหนึ่ง นี่ครับภาพรวม ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม คันนี้ครับกับ Toyota Altis ครับ 1.6G ครับปี 18 นะครับผมคันนี้ครับราคาตั้งไว้ที่ 439,000 บาทนะครับผม ใครสนใจครับหาอยู่ครับโทรมาได้เลยที่ 083 ครับ 546 2870 ย้ำอีกครั้งครับ 083 546 2870 ครับ โทรก่อนได้ก่อนนะครับผมคันนี้ครับ ส่งผ่อนน้ำต้น 8,000 ต้นๆนะครับผมคันนี้ ใครหาอยู่ครับรีบเลยไมล์สวยๆครับไมล์แสนต้นๆเท่านั้นครับคันนี้ กับราคา 439,000 บาทครับอาชีพเอาได้ทุกอาชีพนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับผมคันนี้เช่นเคย นะใครสนใจครับ หาอยู่เนี่ยหาไว้ใช้เนี่ยเหมาะเลยนะครับผมใช้ประจำวันได้เลยสำหรับคันนี้ ยังไงครับติดต่อกันเข้ามาครับที่ 083 ครับ 546 2870 เจี๊ยบนะครับผม ยินดีให้บริการครับกับทุกท่านเลย นะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ Toyota Altis 1.6G คันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและการติดตามแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ